สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิมาผัดหน่อไม้ส้มใส่หมู เป็นอาหารเช้าวันหยุดครับ ของเตรียมไว้เบิดเรียบร้อยครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นบักพริกตำใส่กระเทียมเรียบร้อย บ่ว่าสิเป็นหมูครับ หมูสดซื้อมาแล้วครึ่งกิโล ตลาดใหญ่เมืองอุบล บ่ว่าสิเป็นวุ้นเส้นต้องใส่ครับ มันจั่งแซ่บ ผักชีหอมอย่าขาด ต้องใส่ บัดสุดท้ายนะครับ พระเอกของเฮาครับ หน่อไม้ส้ม ซื้อมาใหม่ตลาดใหญ่อ่อนๆ ครับ บ่ได้ล้างน้ำยาก เพราะว่าเฮ็ดใหม่ๆ ส้มพอดีเพิ่นว่า กระทะฮ้อนแล้วครับ กระทะต้องฮ้อนนะครับพี่น้อง เริ่มแล้วครับ ใส่น้ำมันหมูลงไป ใส่พอดีพองาม บ่แม่นใส่หลายเติบเด้ ปฏิเทลงเบิดขวด คันบ่บอกก็ได้ผู้ลางคน ซื้อๆ ได้ลางเทื่อคน ครับ นี่น้ำมันเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้อง อันแรกที่เราสิใส่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นกระเทียมตำใส่กับพริกสดแดงครับ ใส่ให้จวดจาดฟาดบึ้มไปเลยครับ อย่าสู่แพงมัน เงินหามาได้ซื้อเฮ็ดกินพี่น้องครับ เจียวให้หอมๆ เข้ากัน บัดนี้เอาหมูลงกันเลยครับพี่น้อง เอาเจียวหมูให้เข้ากันพี่น้อง น้ำปลาแดกครับ น้ำปลาแดกเข้ากันพี่น้องครับ
สำคัญที่สุดในชีวิต ปริมาณหลายครับ บ่ใส่หลายเนี่ย นี่นะครับ เจียวหมูเข้ากันกับปลาแดก กับพริก กระเทียม ผงชูรส ได้พอประมาณได้ที่แล้ว
ลงผัดเจียวเข้ากันบัดนี้พี่น้อง
คนให้เข้ากันเด้อ บ่ต้องฟ้าวครับ ค่อยเฮ็ดไป
วุ้นเส้นทยอยเอาลง บ่แม่นลงเทื่อเดียวมันแล้วเด้ ทยอยเอาลงแล้วก็คน หมาจนเห่าแม่เคาะกระทะ มันจะโหดไปเด้
นี่มันหอมหน่อไม้ส้ม มันเห่า นี่มันยินเสียงเคาะกระทะบ่ มันบ่แม่นโจรเข้าเฮือนบ่ ค่อยๆ ค่อยๆ ลงไปวุ้นเส้น อย่าใส่ทีเดียวมันสิบ่แตก อย่าใส่ครั้งเดียว
ถ้าว่าวุ้นเส้นสุกได้ที่ครับ เอาลงอีก อันนี้ห่อละ 9 บาท สองห่อครับ ซื้อมา
ยกสุดท้ายแล้ว ใส่น้ำมันสองตัว
คิดว่าได้ที่แล้วครับ โอ้ สุดยอดครับ โรยด้วยผักชี เรียบร้อยครับ คนเข้ากันนิดหน่อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว สำหรับผัดหน่อไม้ส้ม พี่ ของแท้แน่นอน <laughs> ผัดหน่อไม้ส้มเฮา อาหารโปรดครับ